นี่ค่ะ ใช้ครีมที่เราชอบนะคะ ทาลงอย่างนี้ค่ะ กลางฝ่ามือนะคะ ค่อยๆตบค่ะ จริงๆแล้วการนวดหน้านะคะ ถ้าอยากให้ได้อรรถรสหรือว่ารู้สึกละเมียดละไมนะคะ จะเปิดเพลงที่เราชอบ เพลงบรรเลงเบาๆไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าสบายแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยนะคะ ค่ะตรงหัวคิ้วนะคะ ค่อยๆกดช้าๆค่ะ ใต้ตานะคะ กดแล้วขึ้นค่ะ ช่วงคางนะคะ ตรงกลางคางเราจะไม่ทำเนาะ เพราะมันจะให้มีคางอยู่นะคะ จะปั้นคางให้กลมๆ